เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อลูกอายุ 4 ขวบ กิจวัตรประจำวันบางอย่างของเขาถูกจำกัดความสูงของลูกต่ำเกินไปสำหรับวัยของเขา สิ่งที่ลูกอยากทำถูกจำกัดด้วยความสูงของตัวเขาเอง นอกจากนี้ยังเป็นปัญหาครอบครัว ปัญหาความสูงที่ทำให้ลูกผิดหวังในตัวเองมากขึ้น เขาไม่กล้าใกล้ชิดกับผู้คนแม้จะอยู่กับพ่อแม่ของเขาเองก็ตาม แต่เขาก็ยังขาดความมั่นใจในบุคลิกภาพของเขาอย่างชัดเจน บางครั้งเด็กๆ อยากช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน หาของให้พ่อแม่ แต่ปัญหาความสูงทำให้ลูกไม่สามารถแสดงความรักต่อพ่อแม่ หลังจากที่เรากังวลเกี่ยวกับปัญหาพัฒนาการของเด็กอยู่ระยะหนึ่ง ฉันและสามีเลยพาลูกไปที่โรงพยาบาล แพทย์แจ้งว่าโภชนาการทางอาหารมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อพัฒนาการกระดูกและข้อต่อของเด็ก ตลอดจนความสูงของเขา แพทย์ยังกล่าวอีกว่าในปัจจุบันมีตลาดที่มีนมเพิ่มความสูง Sicasure Calcium ที่ตอบสนองความต้องการทางโภชนาการทั้งหมด ที่มีสารประกอบ Trocal D7 ตั้งแต่มี Sicasure Calcium ลูกทานได้อร่อยขึ้น เขามีความสูงเสมอ และมีเพลิดเพลินต่อการดื่มนม Sicasure Calcium ช่วยให้ลูกของเราสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ตั้งแต่มี Sicasure Calcium เขามีส่วนร่วมมากในการช่วยแม่ทำงานบ้าน พวกเราสองคนภูมิใจในตัวลูกจริงๆค่ะ และพวกเราก็อยากจะแบ่งปันสิ่งนี้กับทุกคนจริงๆ เผื่อว่าเรื่องราวและสิ่งที่ฉันเล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนค่ะ สำหรับเราการได้เห็นพัฒนาการเรื่องความสูงของลูกทำให้เรามีความสุขและภูมิใจมากๆค่ะ เมื่อความสูงของเขาเพิ่มขึ้น ยิ่งทำให้เรามีความสุขมากขึ้นหลายเท่า เขาสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีอิสระขึ้น สามารถช่วยเหลือพ่อแม่ได้มากขึ้น ไม่เพียงเท่านั้น เมื่อเด็กมีความส่วนสูงเพิ่มขึ้น พวกเขามีความสนิทสนมและใกล้ชิดกับพ่อแม่มากอีกด้วย ฉันเชื่อว่าความสูงนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เขาสานฝันเป็นจริงได้ ซึ่งลูกของเราก็เห็นเช่นกันค่ะ ฉันเชื่อว่า Sicasure Calcium มีส่วนช่วยทำให้ลูกของเราเพิ่มความสูงขึ้น เมื่อลูกของเรามีเพิ่มความสูงขึ้น ก็จะทำให้เขามั่นใจและมีบุคลิกภาพอย่างมั่นใจมากขึ้นอีกด้วย สามารถช่วยพ่อแม่หยิบจับทำงานบ้านได้ เราภูมิใจในตัวลูกเรามากๆค่ะ